เจ้าผู้เป็นบรมครูของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย กราบพระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกทุกรูปเจริญสุขเจริญธรรมมายังคุณญาติคุณโยมผู้ใฝ่ในธรรม ก็มีคุณญาติคุณโยมถามมาว่าทำยังไงจึงจะไม่ยึดติด ทำยังไงจึงจะไม่มีตัวตน นี่มันเป็นคำถามที่พวกเราต้องมาเรียนรู้ เรื่องนี้กันให้มากขึ้นเพราะเราก็เชื่อว่า เรายังไม่หมด อัตตาตัวตน ยังไม่หยุดที่จะยึดว่ามันเป็นเราอยู่ดังนั้น วิธีการที่จะหาออกจากสิ่งนี้ ก็หลาย รูปแบบหลายวิธีการเพื่อที่จะไม่มายึดติดในร่างกายนี้นะ บางคนก็ใช้สมาธิในการดำเนินงานบางคนก็ใช้การภาวนาไปเลย ดูธาตุดูขันธ์ไปเลย บางคนก็ แล้วแต่จริตแล้วแต่นิสัยคนที่จะชอบแต่หลวงพ่อบอกว่า ธรรมที่เราทำขณะนี้คือความคิดขณะนี้มันผุดขึ้นขณะนี้ เราก็รู้ว่าสิ่งที่มันคิดสิ่งที่มันปรุงเรียกว่าจิตตสังขารนี่ มันกำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ ทีนี้เรื่องอะไรไม่ว่าเรื่องรักเรื่องชังเรื่องเกลียด หรือเรื่องที่จะให้ตัวเองเข้าถึงธรรม เป็นพระอริยต้นอริยเจ้าชั้นต้นให้ได้อย่างนี้ ก็เป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้เราต้องหาวิธีการที่จะให้มันเข้าใจและไม่ยึด ติดในด้านนี้ แต่ที่สำคัญในการยึดติดอะไรก็ตามแต่มันเรียกว่ายึดติดในอารมณ์ความรู้สึกนี่ตัวนี้สำคัญ เพราะยังไงยังไงก็เป็นเราอยู่บางคนก็ว่าดูความคิดเกิดดับที่ปัจจุบันแล้ว มันทำให้มัน อึดอัดบางทีมันก็อึดอัดบางทีก็หายใจไม่ออกบางทีก็แน่นขนาดนี้นะดูธรรมชาติขนาดนี้ยังเป็นขนาดนี้ แต่ถ้าเราเข้าไปนั่งสมาธิเจริญภาวนาดูลมเข้าลมออกนี่ก็ยิ่งจะอึดอัดกว่าการมาดูธรรมชาติในปัจจุบันนี้มากกว่ากันหลายเท่า มันจะแสดงมโนภาพหรืออิทธิฤทธิ์ของมันตามความคิดตามสิ่งที่มันปรุงมันแต่ง นะเพื่อจะหยุดให้เขาอยู่กับที่เรียกว่าสมาธินะให้เป็นหนึ่งเดียวตั้งมั่นอยู่อย่างนี้นะไม่ให้มันวอกแวกไหลไปไหลมาเนี่ยหาวิธีการที่จะทำแต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เพราะว่าธรรมทั้งหลายนะไม่ว่าความคิดก็ตามแต่เกิดขึ้นที่ไหนที่นี่แหละขณะนี้แหละเดี๋ยวนี้คือปัจจุบันนี้มันเกิดขึ้น โดยธรรมชาติของมันไม่มีการเชื้อเชิญนะ ไม่มีการบอกกล่าวนะ ถ้าจะบอกจะกล่าวมันไม่มีเลยอย่างนี้เป็นต้นมันมาเองมันไปเองนะมาเองไปเองแบบไม่มีอะไร ทั้งสิ้นเลยอันนี้เราก็ไปลงรายละเอียดว่าเป็นเราอยู่เรื่อยไป ทีนี้มันก็ไม่ยอมออกจากสิ่งนี้เพราะมันยังเป็นเราอยู่เรื่อยเพราะเชื่อว่า อารมณ์ที่มันคิดลงไปแล้วมันเป็นเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เราเป็นคนทุกข์เสียเองนะทุกข์หนักทุกข์จากความคิดที่มันผุดมาผุดไปนี่ มันก็เลยยึดสิ่งที่คิดว่าเป็นเรานี่แหละ ทีนี้ก็มาเรียนรู้มันเป็นเราตรงไหนมาเรียนรู้การที่จะออกจากความทุกข์นี้ได้ยังไงนี่เพราะเราเชื่อว่าอารมณ์ทุกอย่างนั้นเป็นเรานะความรู้สึกทุกอย่างนั้นเป็นเราทุกอย่างเป็นเราหมด ดังนั้นจึงขอบอกว่า อะไรก็ตามแต่ที่เป็นธรรมชาติขณะนี้ที่คิดอยู่ขณะนี้เรียกว่าธรรมชาติของจิตตสังขาร ไม่มีญาติไม่มีพี่น้อง มันเป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่ผุดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรมายึดติดข้องเกี่ยวมันเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เราก็ลงรายละเอียดเป็นเราอยู่เรื่อยไป นี่แหละมันเลยที่จะบังคับข่มขู่ให้มันเป็นไปตามที่เราคิด เรียกว่าบังคับจิต แต่สังขารให้มันอยู่ในสิ่งที่เราต้องการและพอใจถ้ามันไม่ได้ดังใจ ดังที่เราพอใจและต้องการความทุกข์นั้นตามมาทันทีนั่นเห็นไหม เมื่อความทุกข์ตามมาแล้วก็ทำให้เราทุกข์หนักทุกข์หนา นี่แหละหายใจหายคอไม่ออกเพราะว่าสิ่งนั้น เรากำหนดให้มันเป็นอย่างที่เราคิด สมมติกำหนดอยากให้มันสงบ มันไม่สงบยังไงมันก็ไม่สงบเราก็คิดมากนะจิตตสังขารก็ทำงานไปความทุกข์ก็เกิดที่ใจ แล้วก็ไปคิดย้อนว่าทำไมคนอื่นเขาทำได้เขาสงบได้แล้วเขามาเล่าอาการให้ฟังแต่ตัวเราทำไมมันสงบไม่ได้ ก็มาตัดท้อต่อว่าน้อยอกน้อยใจว่าตัวเองไม่มีบุญญาบารมีไม่มีวาสนาที่จะบรรลุธรรมเลยนั่น นี่แหละเขาเรียกว่าให้ร้ายตัวเองตัดท้อต่อว่าตัวเองว่าไม่มีความสามารถที่จะทำให้จิตดวงนี้สงบ ปกติจิตดวงนี้นะ ถ้าไม่มีของเก่าหรือในอดีตที่ฝึกฝนมาแล้วมันจะไม่สงบ แต่ถ้ามันเป็นธรรมชาติแล้ว แบบว่าเราดูความคิดเกิดดับเขาจะเป็น ธรรมชาติเขาเองนะความคิดนี้เป็นธรรมชาติเกิดดับเองโดยธรรมชาติ ไม่มีเจ้าของไม่มีเจ้านายไม่มีผู้บังคับบัญชาเขาเป็นอิสระของเขาเมื่อเขามาอยู่ในร่างกายนี้แต่เมื่อเขาไปแล้ว เขาก็ไม่มีหน้าที่ที่จะมาคิดมาดูการเกิดดับเพราะเขาทำงานตามสัญญา อันเก่าที่เขาได้รับตั้งแต่เรามีชีวิตนะรับทุกเรื่องในสัญญาแล้วก็บันทึกไว้ในจิตในใจนี่ ทีนี้ก็ไปรับเวรรับกรรมที่ตัวเองได้กระทำอย่างนี้ถ้าเราไม่เชื่อเสียอย่างว่าทุกอย่างเป็นเรา ไม่เชื่อว่าความคิดมันเป็นเราไม่เชื่อว่าอารมณ์นี้มันเป็นเราเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะจบไปเองแต่ทีนี้นะเราเชื่อทุกอย่างเลยมันก็เอาอะไรให้เราเราก็เชื่อมันหมด สุดท้ายลำไปไม่รอดเลยเพราะว่าอะไรต้นเหตุมาจากจิตตสังขารอวิชชาเป็นตัวคิดตัวสรรหาเรื่องราวต่างๆในโลกสมมุตินี้ ไม่ว่าความดีความดีก็อย่ากระทำความชั่ว มันมีอยู่สองอย่าง ชั่วเพื่อที่จะเอาหรือชั่วเพื่อที่อยากได้อยากดีอยากมี แล้วก็แก่งแย่ง ให้มันได้มาถึงจะถูกจะผิดมันก็ทำของมันตามเรื่องตามราวของมันนี่ <laughs> ดังนั้นเราควรที่จะมาเรียนรู้เรื่องสังขารนี้ร่างกายนี้ให้มันเข้าใจเสียเถิดนะ ถ้าเราไม่เรียนรู้ร่างกายหรือสังขารหรือความคิดความปรุงความแต่งต้นเหง้าแห่งกิเลสตัณหาราคะ ต้นเหง้าแห่งความอยากนี้ถ้าไม่หยุดมันเสียความคิดมันก็จะเป็นสังขารอยู่เรื่อยไป แต่ถ้ารู้มันตามธรรมชาติเรียกว่าหยุดก็รู้ไม่หยุดก็รู้ เรียกว่าสังขารถึงมันจะหยุด เราก็รู้ว่ามันจะหยุดถึงมันไม่หยุดเราก็รู้ว่ามันไม่หยุดแต่มันก็เป็นเรื่องของมันไม่เกี่ยวกับเรามันจะหยุดไม่หยุด แต่ถ้าไปลงรายละเอียดเป็นเรื่องของเรา มันคือจบอย่างเดียว ทำให้เราไปไม่รอดนั่นเห็นไหมอ่ะ นี่แหละคือการปฏิบัติธรรมชั้นต้นนะ มาดูความคิดขณะที่พูดที่คิดอยู่นี้คำแรกเลยที่พูดที่คิดอยู่นี้ เขาคิดเอง แล้วเขาก็ดับเอง เขาคิดเองแล้วเขาก็ไปเองเขาคิดเองสุดท้ายเขาก็สลายไปเอง ไม่มีอะไรที่จะบังคับบัญชาเขาได้ เขาก็คิดเองเขาก็เป็นอนัตตาในตัวเขาเอง ความคิดนี้มันเป็นอนิจจัง ทำไมถึงว่าอนิจจังเพราะมันไม่เที่ยง เพราะมันไม่เที่ยงตามมาด้วยอนัตตานะ ทั้งไม่เที่ยงทั้งอนัตตาตามมาพร้อมกันเลยเห็นไหม เพราะความว่างเปล่าแห่งความหมายไม่มีตัวตนเรียกว่าอนัตตา ว่างจากทุกสิ่งทุกอย่าง คิดไปก็ว่างไปคิดไปก็ว่างไปนะ ไร้ผู้ยึดไร้ผู้ถือไร้ผู้ครอง ไร้ผู้เป็นเจ้าของในความคิดนี้นะ ไม่มียึดถือไม่มีการครองความคิดคือธรรมชาติไม่มีเจ้าของไม่มีผู้ยึดถือไม่มีผู้ครองเห็นไหม ถ้ามีผู้ยึดถือถ้ามีผู้ครองหรือมีผู้ครอบครอง มันก็จะเป็นเรานั่นเห็นไหมพอมันเป็นเราเราก็ไปไม่รอดสิทีนี้ เราก็จะว่าแต่เราเราคิดเราปรุงเราคิดเราว่าเราด่า เราคิดเราเอาดีเราคิดเราเอาชั่ว เราคิดเอาบาปเราคิดเอาบุญมีแต่เราทั้งนั้นเห็นไหมล่ะ อยากทำดีก็เราแล้วทีนี้เพราะมันไม่เข้าใจธรรมชาติของมัน มันก็เป็นเราอยู่เรื่อยไปเรื่อยไปอย่างนี้นะ <laughs> จะทำยังไงเราจะไปรอดไหมเนี่ย จึงมาเรียนรู้เรื่องนี้ให้เข้าใจนี่แหละนะเรื่องร่างกายนี้ถ้าเข้าใจมันก็จบแล้ว ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันอีก นะเอาง่ายๆแล้วไม่ต้องยุ่งเกี่ยวอะไรไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลย ไม่ต้องไปหารายละเอียดเพราะเขามีรายละเอียดในตัวของเขาอยู่แล้ว เพราะเขาเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วผุดคิดผุดพูดผุดทำมีแต่เขาทั้งนั้น ไม่มีเราเลยนะ มันจะผุดขึ้นมาความคิดมันก็มุดขึ้นมาเลย เรื่องอะไรนะว่าอย่างเช่นว่าเราไปประสบมาวันนี้นะ ไปประสบมาวันนี้ไปเจอคนที่ทำงาน คนที่ทำงานทำไม่ดีพาเราไป อยากได้ของโรงงานมาของฟรีๆว่างั้นเถอะก็คิดหาวิธีการที่จะสวบจะซ่อนออกมา แต่เราก็ไม่เล่นด้วยอย่างนี้ เพราะว่าอันนี้มันจะทำความปลอดนำความอันตรายมาให้กับเราเราไม่เล่นไอ้คนนั้นมันก็ไม่พอใจแสดงความไม่พอใจกับเราเนี่ยเห็นไหมล่ะ นี่จากความคิดนั่นนี่เราก็สังเกตว่า เนี่ย สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำนี่เพราะความอยากไง เพราะความอยากอยากได้ในสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองพอได้ไปแล้วก็มีความสุขก็อยากได้อีกนี่นิสัยของคนอย่างนี้นะ นิสัยของมนุษย์เป็นอย่างนี้อยากได้อีกพอได้อีกก็อยากได้เรื่อยๆอยากได้เรื่อยๆเห็นมันง่ายดีไม่ต้องลงทุนแต่มันเป็นบาปเป็นกรรมอย่างนี้ ทีนี้พอตอนเย็นมันก็ นำไปคิดไปปรุงบางทีมันก็ผุดขึ้นมาเองเรื่องชั่วๆเนี่ย ทีนี้ก็ทำลายเราไปตลอดเพราะเข้าไปในบ่วงในห่วงของมันแล้ว พอเข้าไปในข่ายของมันแล้วทีนี้เราก็ทำให้เราต้องทุกข์อกทุกข์ใจเอาออกก็ไม่ได้ถ้าจะไปแสดงตัวตนเอาของไปคืนเขาไปสารภาพก็กลัวโดนคดีไปก็เป็นตาบาปไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เป็นตาบาปไปในจิตในใจสุดท้ายแล้วก็ไปไม่รอดเห็นไหมล่ะดังนั้นเพิ่นเรียกว่าไม่ให้ทำสิ่งที่เป็นอกุศล ถึงมันจะได้มาแบบง่ายๆได้มาแบบฟรีๆเราก็ไม่ทำ เพราะมันจะนำความบาปความเป็นเวรเป็นกรรมมาให้กับเรานะ นี่แหละมาจากไหนมาจากความคิดนะความคิดเนี่ยมันผุดขึ้นมามันอยากได้มันก็ผุดขึ้นมามันเห็นด้วยตามันเห็นของนี้ มันน่าจะเอาได้มันก็คิดแล้วก็ผุดขึ้นมาเองของมันโดยธรรมชาติของมันเองเห็นไหม นี่แหละต้นเหตุมาจากนี้แหละมาจากความคิดนี่แหละเห็นไหมจิตตสังขารคือความคิด เขาไม่ได้บอกกาลและเวลาที่เขาจะคิด เขาเห็นอะไรเขานึกอะไรได้เขาก็ผุดขึ้นมาเลยนะ ผุดเรื่องอะไรบ้างส่วนมาก จะผุดเรื่อง สิ่งที่มันร้ายๆนะ ส่วนมากสิ่งดีไม่ค่อยมีผุดขึ้นมาในความคิดนี้ผุดขึ้นมามีแต่อยากได้อยากเอา นะอยากได้อยากเอา พอเห็นอะไรก็อยากได้นี่มันผุดขึ้นมาเห็นรถสวยๆงามๆก็อยากได้รถ พอเดินผ่านเข้าไปในซอยเห็นบ้านเศรษฐีหลังใหญ่มีรถมีบ้านมีเมียงามๆก็อยากได้เหมือนกับเขา ก็คิดขึ้นมาปรุงขึ้นมา มโนขึ้นมาในหัวจิตหัวใจนี่ ทีนี้ก็น้ำไปคิดไปปรุงอย่างนั้นเห็นไหมน่ะ มันมีเหตุการณ์คือเราไปเห็นด้วยตาเกิดความต้องการ นะ ไปเห็นด้วยตาเกิดความต้องการเกิดความพอใจในสิ่งของนั้น พอพอใจในสิ่งของนั้นก็นำมาคิดมาปรุง ก็สรรหาเรื่องราวให้มันคิดให้มันปรุงอยู่นั้น ทั้งที่น่ะเรา มองผ่าน ของนี้เป็นของธรรมชาติบ้านนี้ก็เป็นเพียงธรรมชาติ เพียงแค่อาศัยจะใหญ่โตขนาดไหนสุดท้ายก็ไม่ใหญ่เกินกว่าโลงที่เราจะไปนอน ถ้าคิดได้แค่นี้เราก็ไม่ดิ้นรนที่จะอยากไปได้ของคนอื่นเขา ไม่ดิ้นรนที่จะให้มันเสมอเขาเพราะวาสนาของเรามันได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ไม่ต้องไปดิ้นรนให้มันเหนื่อยถึงจะดิ้นรนขนาดไหนมันก็ไม่มีทางไปรอดเห็นไหมล่ะมันทำไม่ได้อย่างที่เราคิดนั่นแหละคือความคิดมันเริ่มหลอกเราแล้วล่ะ แต่เราสามารถจินตนาการได้นะ เราปรุงแต่งได้นะเราคิดปรุงแต่งเลยว่า มีบ้านงามๆมีรถงามๆนะ สาเหตุที่จะปรุงแต่งที่จะมีได้อย่างเดียวก็คือ ไปซื้อลอตเตอรี่มาสัก5 ใบยกตัวอย่าง ถูกไม่ถูกไม่รู้ปรุงไปแล้วนะเงินนี้จะจัดสรรยังไงจะทำยังไงให้ลูกยังไงทั้งที่ยังไม่ถูกเห็นไหมนะมันโกหกเราแล้วนะเราก็อินกับมันมีความสุขนะมีความสุขขนาดที่ได้คิดได้ปรุงว่าถูกลอตเตอรี่30 ล้านนี่ลูกมีกี่คนมี3 คน30 ล้านเอาพ่อเอาไว้10 ล้านนอกนั้นแบ่งให้ลูกไปนะมันคิดมันปรุงไปแล้วทั้งที่ตัวเองยังไม่ถูกลอตเตอรี่เห็นไหมนะมันโกหกเราขนาดไหนมายาของมันนะ ความเป็นมายาของมันเราไปเห็นรถงามๆซื้อมาขี่สักคันกับเมียนะ น้องนั้นก็ให้ลูกไปหมดซื้อบ้านไว้หลังๆเล็กๆก็ได้อยู่ได้ใส่ดูสิดูมันคิดสิ <laughs> ดูมันคิดมันน่าเกลียดขนาดไหนมันสร้างภพสร้างภูมิสร้างบ้านให้กับตัวเราเองเห็นมันนะเห็นไหมล่ะ ถ้าเห็นแล้วนะโอ้มันน่าเกลียดขนาดนี้เลยความคิดนี่มันปรุงไปข้างหน้าเรียกว่าสังขารรู้สิมันคิดมันปรุง นั่นแหละพอมันคิดมันปรุงมันก็มโนขึ้นมาน่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างซื้อลอตเตอรี่ล่ะ ที่ไหนได้ยังไม่ได้ถูกแม้แต่เลข ท้ายเลข6 ตัวถูกแค่ตัวเดียวนอกนั้นหายไปหมดนั่นแหละมันโกหกเรา มันเอามายามาคิดมาปรุงนะนี่แหละวิสัยของกิเลสวิสัยของความคิดจิตตสังขาร ถ้าเห็นอะไรอยากได้อันนั้นนะ ถ้าเห็นรถก็คิดว่าตัวเองมีเงินแล้วจะไปซื้อรถมาขี่เล่นสักคันแต่มันไม่ได้มีหรอก มันแค่คิดเอาเองเพราะมันผุดคิดขึ้นมามโนเอาเองแล้วมันก็ไปยึดถือว่าเป็นของมันอย่างนี้เป็นต้น เห็นรถเบนซ์งามๆเราไปเห็นเราเห็นว่า มีเงินนะซื้อสักคันมาขี่เล่นที่จริงน่ะมันแค่คิดแต่มันไม่ได้ดังมันคิดเห็นไหมมันคิดมันปรุงไปตามเรื่องตามราวตามเหตุปัจจัยของมันน่ะ ตาเห็นรูปพอใจนะพอใจในรูปที่เราอยากได้อยากเห็นสาเหตุก็มาจากสิ่งนี้แหละเห็นไหมเนี่ยตาตัวเดียวเนี่ยนำพาเราทุกข์ถ้าเราไม่เข้าใจตา และไม่เข้าใจความคิดจิตตสังขารและไม่เข้าใจอารมณ์ของหัวใจนี่มันจะนำเราทุกข์นะทุกข์แล้วทุกข์อีกนะ นี่สาเหตุของคนเป็นอย่างนี้นะเป็นเพราะว่า เราเห็นอะไรเราอยากได้อันนั้นเราก็มาคิดมาปรุงมาแต่งมาหลอกตัวเองเขาเรียกว่ามาหลอกใจตัวเองทำให้มันมีความสุข ถ้าปรุงแล้วก็เหมือนกับเรื่องจริงเหมือนกำลังดูละครดูหนังนี่แหละนะ หนังที่เขาแสดงให้เราดูนี่เราก็อินเราก็พอใจเหมือนกับเราเนี่ยไปเป็นตัวแสดงเหมือนกับเราไปเป็นนางเอกพอนางเอกถูกทำร้ายเราก็ไปเป็นนางเอกไปอินกับเขาอยากไปช่วยเหลือเขานี่แหละมันคิดมันผุดขึ้นมาตามเรื่องตามราวที่มันได้เห็นได้พบทำยังไงจะออกจากสิ่งนี้ได้นี่ละทำยังไงจะออกสิ่งนี้ได้จะไม่ยึดมันได้ เพราะสิ่งนี้มันคือมายาไง มันคือมายา มายาความคิด มายาของความคิดมายาของจิตตสังขารมายาคือละคร ละครคือการเขียนบท บทให้จิตนี้ไปทำบทให้ความคิดนี้ไปคิดไปปรุงไปแต่งบทนี้มาจากการเห็นทางตา ตาเป็นผู้กำหนดบทความคิดเป็นผู้เขียนเรื่องราวนะ โอ้ นี่ความคิดเป็นผู้เขียนเรื่องราว สมองก็คิดไปตาก็เห็นไป หูก็ได้ฟังเสียง หูนี่จมูกนี่ก็ไปดมกลิ่นลิ้นก็ไปลิ้มรสกายก็ไปสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งใจก็สัมผัสถึงความสุขความทุกข์อย่างนี้นะซึ่งในเรื่องนี้มันไม่มีเราอะไรมันคือธรรมชาติล้วนๆนะมันคือธรรมชาติล้วนๆถ้าเราไปหลงเชื่อมันไปยึดไปติดไปเอามาเป็นของตัวเองมันไม่จบมันไม่จบมันจะเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะ เมื่อมันเดินทางต่อไปเรื่อยๆมันจะนำความทุกข์มาให้กับเรานะถ้าเราเชื่อมันนิดเดียวก็จบ เพราะเรื่องนี้คือละครชีวิตที่ ไม่มีความจริงในสังขารร่างกายนี้แม้แต่นิดเดียวเลยคุณญาติคุณโยมจึงขอบอกขอกล่าวไว้เพียงเท่านี้นำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อให้แจ้งเพื่อให้สว่างในจิต ในใจดวงนี้เถิดขออนุโมทนาสาธุ